ครับผมนำหามาหลายสนามแล้วนะครับ ปรากฏว่าพอแล้ว หนึ่งในลูกเขยนายฮ้อยซี 8นะครับ ที่รวบรวมพ่อพันธุ์ดีๆไว้ถ้าพ่อแม่พี่น้องนะครับ SK520 ไอ้มดแดงนะครับ ของทางทีมงานโชคเนรมิตฟาร์มเพิ่นนะครับ
ยืนดีแท้ๆป่ะบ่ล่าเป็น
<laughs> เป็นจังไดครับนี่ละตัวจริงเสียงจริงนะครับ SK520
แกนแชมป์มาเลยนะครับ ที่ได้รับรางวัลที่หนึ่ง ทุกรุ่นอายุ
ครับผมอยู่บ้านผมก็สิผสมราคาประมาณ CY นะครับ ราคา เดียวกันกับ CY เป็น งัวสาย SK นะครับ สวยๆเลยครับมางานนี้ว่าผิดหวังนะครับ มีเทิงงัวหูสันหูยาวบามันบาซิน ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ
ใส่ไปหมดเลยมื้อนี้ก็ใส่ไปเลย ได้แล้ว
ผม แข่งขาใหญ่ดีนะครับ แข่งขาใหญ่ดี ตัวที่เฮาถ่ายแล้วเฮาก็สิพยายามบ่ถ่ายอีกนะครับแล้วแต่ถ้าเจ้าของเพิ่นเอิ้นถ่ายเฮาก็สิถ่าย แล้วก็สิไปรวบรวมใน พ่อพันธุ์วันละทิพย์เฮานะครับพ่อพันธุ์ระดับประเทศเลยหนึ่งตัว สวยๆเลยนะครับ SK520 สิงามได้พอบ่นะครับ ของทางทีมงานโชคเนรมิตฟาร์ม ขอขอบคุณ คุณพ่อตู่หลายๆนะครับ ที่ให้ทายถ้ำมื้อนี้เจ้าของเพิ่นบ่อยู่นะครับ ขอบคุณพ่อตู่นะครับ ขอยืนยันว่า
ครับ
SK520
มดแดงนะครับยังมีชีวิตอยู่นะครับ
ครับผมจาก
ยังว่าท่านตายตามที่เขาซากันนะครับ
ครับผมเหมือน
แต่อยู่ยืนน้ำอีก
ครับผมน้ำเชื่อชุดเท่าใดพ่อ
ชุดละพันไม่เก่าหรอก
ชุดละพันคือเก่านะครับเนี่ยครับยืนอยู่ขางเมื่อกี้ตัดต่อให้เบิ้งแล้วนะครับ สนใจติดต่อได้ที่
081261529นะครับโชคเนรมิตฟาร์มนะครับ
ครับผมขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะครับ ที่ให้ทายท่ามือนี้มาพ่อตัวจริงเสียงจริงแล้ว ครับผมขอบคุณครับ